สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมเย้คลิปนี้ครับผมก็จะมา reaction ตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดนะฮะมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันอีกเช่นเคยมาช่วยกันดูมาช่วยวิเคราะห์นะฮะว่าตัวอย่างนี้ดีหรือเปล่ากับ Kingsman The Golden Circle เป็นตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเป็นภาคที่2แล้วนะฮะที่ต้องบอกว่าภาคแรกเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นหนังที่ดีมากเลยผมชอบมากนะสำหรับภาคแรกกลับมาแล้วนะฮะสำหรับภาคที่2เนี่ยก็ไม่รู้ว่าภาคที่2เนี่ยในเรื่องจะเป็นยังไงนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไป reaction นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะของรายการ channel ของผมเด็กชายคุณนัทนะฮะจรัสศรีวิสิทธิ์นะฮะ donate มาให้ผม10 บาทนะฮะทาง True Wallet นะฮะใครสนใจ donate มาเป็นกำลังใจให้ผมก็รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับไป
Eggsy, I saw in you what someone once saw in me. Something that can't be taught.
อ๋อย้อนความก่อนนะย้อนความภาคแรกก่อน
Being a Kingsman is more than the clothing we wear or the weapons we bear.
แม่หล่อเลยพระเอก
It's
เก่าขึ้นนะ
a sacrifice for the greater good. I hope you're ready for what comes next.
เฮ้ย incoming missile โอ้โห แม่งรู้สึกจะเป็น ฐานบัญชาการของ Kingsman ป่ะ โอ้ยโดน missile เละเลย เปิดเพลงด้วยเพลงคลาสสิกแบบนี้ลิขสิทธิ์แน่นอนคลิปกู เย็ดโด โอ้ โอ้แล้วเร่งเพลงอีกโอ้โหยังมีฉากแอคชั่นที่ slow motion เท่ๆอยู่เหมือนเดิม โอ้ ผมรู้สึกจะ slow แทบทุกช็อตนะฮะฉากแอคชั่น ไม่รู้ว่าจะงังว้าวเหมือนภาคแรกหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห แชนนิงไททัมนะฮะตัวนี้ไม่รู้ว่าในภาคนี้จะเป็นโกงหรือเปล่า โอ้ พระเอกมีคู่หูด้วยนะฮะ พี่โล้นพี่โล้น โอ้คลาสสิกอะเป็นหนังสายลับที่คลาสสิกมากนะฮะ หมดแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างแรกตัวอย่างนี้28 กันยาฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการ Reaction Kingsman The Golden Circle นะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างแรกที่เปิดออกมาแล้วแบบน่าสนใจมากๆเลยนะฮะด้วยการที่เนื้อหาเนี่ยเผยเห็นแล้วนะฮะว่าฐานบัญชาการของ Kingsman เนี่ยโดน missile จู่โจมจนพังพินาศไปเลยนะฮะดูจากคลิปนี้แล้วเนี่ยเหตุผลก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับพวกตัวร้ายตัวใหม่นะฮะที่มาจู่โจมฐานทัพอะไรแบบนี้ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเดินไปทางไหนนะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่ค่อยได้ติดตามอะไรมากเท่าไหร่แต่ดูแล้วพระเอกเก่าก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะทารอนอีเกิร์ตันนะฮะร่วมด้วยมาร์คสตรองนะฮะน่าจะแสดงกันเป็นคู่หูนะสำหรับภาคนี้และนักแสดงที่น่าสนใจก็ยังมีแชนนิงเททัมนะฮะที่มาแสดงในภาคนี้อีกต่างหากก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าตัวอย่างที่2เนี่ยจะปล่อยอะไรออกมาให้แบบเข้าถึงเนื้อหามากกว่านี้ไหมตัวอย่างนี้คือแบบแค่เปิดเท่านั้นแหละว่าแบบเฮ้ยกูมาแล้วนะภาคต่ออะไรทำนองนั้นนะฮะก็จบแล้วแล้วกันนะฮะสำหรับคะแนนที่ให้คลิปแรกผมว่ายังแบบ ดูแล้วนี่ยังแบบถือว่าแบบยังกักๆอยู่แต่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งผมให้เลยแล้วกัน3 เต็ม 5 กะโหลกนะฮะถือว่าแบบเลยปานกลางไปได้นิดนึงนะฮะสำหรับคลิปแรกคลิปนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction หนังเรื่องนี้นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe กันได้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับ คลิปนี้นะฮะชอบไหมชอบตัวอย่างนี้ไหมหรือว่าแบบมีอะไรเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมมันเข้ามาได้แล้วเจอกันใหม่กับการ reaction หนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ โอ้โหลายตาเลยใส่แว่นเหี้ยอะไรเนี่ย